ก็สวัสดีนะครับวันนี้มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ อยู่ในเกม ที่โคตรเก่าไม่มีใครเล่นแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่แล้วเล่นเลยดีกว่า โอ้ยกระโดด กระโดด หนีซอมบี้เว้ยวิ่งหนีซอมบี้เว้ย หนีซอมบี้เว้ยหนีซอมบี้เอ้ยสไลด์โว้สไลด์ สไลด์ชนเหรอสไลด์ชน กระโดดกระโดดสเก็ตบอร์ดอ่ะ อ๋อ double click สเก็ตบอร์ด กระโดดสไลด์กระโดดสไลด์กระโดดนี่กระโดดเปลี่ยนเลนนะเฮ้ยลาวา เฮ้ยหน้ากาก ฮาโลวีน เฮ้ยตัว M ตัว M เรื่องง่ายๆให้เก็บเหรียญแล้วก็หลบรถไฟชน สไลด์นี่หลบสไลด์ ว่ากระโดดเปลี่ยนเลน กระโดดสไลด์กระโดดสไลด์ สไลด์หลบ กระโดด มันมีอยู่แค่นี้เกมนี้เก็บตังค์ซื้อตัว ซื้อสเก็ตบอร์ดมันมีอยู่แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก เฮ้ยอะไรวะ กระโดดสไลด์หลบ มาเอ้ยกระโดดขึ้นเอ้ย กระโดด เก็บตังค์ไปเรื่อยเก็บตังค์ไปเรื่อย เก็บไปถึงพันเอาบักเกมบัก เกมกระตุกอะ เก็บหน้ากาก สไลด์หลบ วิ่งไปแล้ววิ่งไปไหนไม่รู้มีรถไฟเต็มไปหมดเลย รถไฟวิ่งไงวะเนี่ย มันวิ่งเข้ารถได้ด้วย เฮ้ยโดนละโดนละ ถ้าโดนอีกทีนี่ตายเนี่ย โดนจับได้ ตกสอนครบแล้วทำไมต่อ เราก็วิ่งไปเรื่อยๆอย่างนี้นี่ เฮ้ยโดนอีกแล้ว กระตุกบ่อยฮะ กระโดดดึงดึง เฮ้ยรองเท้ากระโดดสูงเว้ย กระโดดข้ามรถไฟอ่ะ กระโดดกระโดดโคตรสูงกระโดดนี่กระโดดข้ามกำแพงอ่ะกระโดดโคตรสูงเลย เฮ้ยโอ้โห รองเท้าหมดก่อนอะไรวะ ตัง 1,000 ดอลลาร์สหรัฐ อีกสักตาดีกว่าไหม อีกสักตา เฮ้ยเดี๋ยว อะไรนี่ เฮ้ยแมวแมวแมว อะไรนี่ ฟรีอะไรแมวกาทิ้งไป กาทิ้งเอาเฮ้ยเก็บของ เฮ้ยได้กุญแจเว้ย ตัวอะไร เฮ้ยซอมบี้เหรอ อยู่เลย แมว เฮ้ยกาทิ้ง กาทิ้งแมว ต่อสักตาดีกว่า ตอนนี้เราจะวิ่งให้มันไกลๆวิ่งให้ไกล กระโดดเปลี่ยนเลนเนี่ยกระโดดเปลี่ยนเลน กระโดด double โดดเลยก็ double โดด วับวับ นี่ กระโดดสูง เก็บดาว เนี่ยเกมนี้มีอยู่แค่นี้แหละไม่มีอะไร กระโดด กระโดดดึงดึงกระโดด เฮ้ยโดนอีกแล้ว เฮ้ยโดนอีกแล้วอย่าตามมานะไอ้ซอมบี้ ซอมบี้กับหมาซอมบี้ ว่าหลบหลบหลบ วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไม่มีจุดหมายไม่รู้จุดหมาย เฮ้ยกระโดด เฮ้ยสไลด์ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยแม่เหล็กดูดเหรียญ ดูดเหรียญ กระโดดหลบเอ้ย เดี๋ยวเราต้องเล่นให้มันถึงพันมันจะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆวิ่งเร็วหลบไม่ได้วิ่งเร็ว กระโดด กระโดด สไลด์กระโดดสไลด์ นี่ เฟี้ยว เฮ้ย เอ้ยกระโดดสูง เฮ้ยค้างคาวบินอยู่ข้างบน เฮ้ยกล่องอะไรนี่ กล่องอะไรเอ่ย กล่องเก็บของเลย กล่องสุ่มของ นี่สายล่วง อุ้ยฮาโลวีน เทศกาลฮาโลวีนหน่อย นี่มันอะไร นี่มันอะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่โอ้ยซับซ้อนมึนงงไปหมดแล้ว รถไฟวิ่งทะลุเว้ยรถไฟผีสิงอะ กระโดดสูงมาไง กระโดดสูงอะ กระโดด กระโดดกระโดดกระโดดสไลด์กระโดดสไลด์กระโดดหลบ เฮ้ยชิปแล้ว อ๋อนึกว่าจะโดนชนซะแล้ว เฮ้ยกระโดดมีรองเท้ากระโดดข้ามรถไฟ มีชนไม่ได้หรอกเว้ย วิ่ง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 ไปต้นเอ้ยแตกสไลด์ทำไมวะเนี่ย ได้ได้เอ่ยสเปรย์อะไรไม่รู้ ก็ จบดีกว่าไว้เข้าต่อคลิปหน้า บ๊ายบาย ไปละ เจอคลิปหน้า ว้าว ไปกดดิ กดไม่ไปเอ้า